แบบต้องตะโกนอย่างนี้ไหมนิ่งไว้เด็กผีทุกคน <laughs> ชนะสามนัดติดนะครับ ตอนนี้ภาพในหัวจะเป็นแบบพระเอกแบบไอ้เรื่องจูราสสิกปาร์คนะที่ที่แบบห้ามแรปเตอร์สามตัว อ่าโอ้โห ชนะสามนัดติดนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานในยูโรปาลีกรอมากๆรอสุดๆนะครับผมชนะ เอฟ ซี เอส บี มา สอง ประตูต่อศูนย์ clean sheet อีกหนึ่งนัดนะครับผลงานดีงามเป็นเกมที่ดูแล้วไหลลื่นสุดๆลื่นแบบลื่นปืดลื่นปืดแบบไม่ต้องเติมจาระบีเลยนะครับผม มันต้องแบบนี้สิครับเด็กแมนยูถึงจะมีความสุขนะฮะส่วนนัดนี้นี่ให้ดู line up ก่อนนะฮะสิบเอ็ดตัวจริงอ่า line up เห็นไหมครับด้านหลังโกก็จะเป็นบายันดีนะฮะเล่นฟอร์มดีก็ต้องได้ลงเห็นไหมครับแล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นมาร์ติเนสตรงกลางเป็นเดริกนะครับผมด้านขวาจะเป็นมาร์คราวีนะฮะกองกลางนะจะเป็นมาเลเซียด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็คอบบี้ไมนูนะฮะแล้วก็โคเรียร์นะฮะคนนี้เล่นเนียนตามากๆนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ถ้าเกิดเขาไม่เจ็บไปนี้ตอนนี้ผมว่าเขาจะเป็นตัวตัวหลักเลยแหละเอาง่ายๆเพราะเขาเก่งมากเลยนะฮะส่วนด้านขวาวันนี้จะเป็นดาโลนะฮะดาโลได้มาอยู่ฝั่งขวานะฮะด้านหน้าจะมีบูเนอร์โฟร์นันเดสอยู่ด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ตัวขวาจะเป็นอีริกเซนและกองหน้าจะเป็นฮอยลุนนะคะ วันนี้ฮอยลุนก็ทำผลงานได้พอใช้ได้นะฮะมีลูกตบกลับมาให้ไมนูยิงแต่ไมนูยิงไม่เข้านะตอนต้นต้นเกมนะครับในครึ่งแรกผมว่าก็เล่นกันดีนะฮะมีทรงอยู่นะครับผมแต่ว่าที่พีคๆมันจะมาอยู่ที่ครึ่งหลังนะฮะสำหรับประตูก็จะมีดีโก้ดาโลนะฮะนาทีที่หกสิบนะครับผมแล้วก็คอบบี้ไมนูนาทีที่หกสิบแปดนะครับโอ้โหรอจริงๆ วันนี้คนที่ต้องชมสำหรับผมผมมีอยู่สองตัวนะที่ชอบมากๆเลยก็คือไมนูนั่นเองนะฮะไมนูกับกานาโชนะครับครึ่งหลังกานาโชลงมาเล่นดีมากคือเอาง่ายๆผมไม่อยากให้ขายกานาโชเลยเอาจริงๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้ข่าวก็ดูเงียบๆไปนะขอให้ไม่เงียบๆไปนะเพราะว่าจริงๆส่วนตัวแล้วชอบกานาโชนะฮะเป็นนักเตะหนึ่งคนที่มีความมุ่งมั่นและพอผู้จัดการทีมบอกให้ทำอะไรเขาก็ทำตามนะฮะไม่มีทิฐิอะไรเหมือน อีกคนหนึ่งนะฮะไม่ต้องพูดถึงนะ <laughs> ก็เป็นข่าวดีมากๆนะฮะเพราะว่าแมนยูได้เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้ววันนี้น่าจะเป็นวันนี้นะครับที่จะมีการจับฉลากว่าจะไปเจอใครนะฮะก็เดี๋ยวดูกันว่าผลจับฉลากจะเป็นอย่างไรนะฮะแต่เอาจริงๆวันนี้นะแมนยูควรจะเสียประมาณหนึ่งประตูนะฮะแต่ว่าก็ยังมีความโชคดีอยู่แต่ที่สำคัญคือแมนยูควรจะได้ประตูมากกว่านี้หลายหลายประตูเลยนะเพราะว่าอย่างเช่นจังหวะหลุดเดี่ยวของกานาโชที่ยิงไปฝั่งขวาก็ยิงชนเสาออกไปแต่มันก็มีอีกหลายๆประตูเลยนะฮะที่มันน่าจะได้นะครับผมก็คือขาดนิดขาดหน่อยนะฮะเนาะก็เป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆว่าตอนนี้แมนยูขาดกองหน้านะฮะเพราะว่าก็ มันยังไม่คมเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าหลายๆจังหวะถ้าเกิดเราสามารถจบสกอร์ได้ มันก็คือจุดเปลี่ยนของเกมนะฮะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดเปิดเกมมาเร็วๆ แล้วเราสามารถยิงประตูนั้นขึ้นนำได้เนี่ยคู่ต่อสู้มันก็เล่นได้ยากขึ้นเหมือนกับที่ แมนยูเวลาเราโดนเร็วๆ มันก็เล่นยากขึ้นมันเป็นเรื่องปกตินะฮะดังนั้น อยากให้ได้กองหน้าสักตัวหนึ่งภายในเดือนมกราคมนี้เลยนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใครหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นข่าวกัน เพราะว่าข่าวก็ค่อนข้างเยอะมากๆตอนนี้ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยชัดเจนอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วชัยชนะเราก็ทำให้เราเราเด็กผีเรดอาร์มี่มีความสุขมากๆนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็จะมาติดตามช่อง Viza Channel ไว้นะฮะ กด Subscribe นะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับคนทำช่อง YouTube และ ต่อๆนะครับผม และยังไงพบกันคลิปหน้านะฮะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิต และมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ